สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะเนาะพบกับแม่ใหญ่ธนาธรเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเบ็ดเตล็ดทั่วไปล่ะค่ะพี่น้องแม่ใหญ่ธนาธรเราก็อยากเว้าที่แบบว่าแรงบันดาลใจความเป็นไปเป็นมาเฮ็ดจังใดตะกี้ไปเฮ็ดอีหยังมาจังซี่นะคะตะกี้ก็เป็นเศร้าไร่เศร้านาเฮานี่แหละค่ะแล้วก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่10 ปีเนาะค่ะเนาะ10 ปีก็ได้เงินก่อสร้างมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านสู่ลูกสู่เต้าเฮาอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็ความคิดจังใดที่มาพ้ออ้อยคั้นน้ำได้จังใดก็ เคยหันผู้ใดติดตามแม่ใหญ่ธนาธรก็สิรู้ความเป็นไปเป็นมาเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังใดมาจังใดคือได้มาปลูกอ้อยคั้นน้ำแล้วก็ได้ขายอยู่ทุกมื้อนี่ก็ได้กินได้ดูได้อยากกับน้ำอ้อยคั้นน้ำนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดไร่ใส่นาเฮาไว้นำแน่จังซี่นะคะเนาะอันนี้ก็คือข้าวอีเตี้ยเนาะค่ะเนาะเป็นข้าวนาปีแล้วก็นาปังที่เยี่ยมที่สุดดีที่สุดค่ะสำหรับในใจแม่ใหญ่ธนาธรตอนนี้ก็คือใกล้สิพอเกี่ยวล่ะสำหรับมันเป็นทุ่งรวงทองจังซี่เห็นแบบว่า มันเป็นความภาคภูมิใจได้เขาของเกษตรกรเฮาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดออกมาแล้วก็พอเห็นผลผลิตออกมาจังซี่แล้วก็ดีใจแบบว่ามันดีใจตอนนี้ล่ะค่ะตอนได้เก็บเกี่ยวนี่ล่ะค่ะพี่น้องดิฉันก็เฮ็ดทุกอย่างเอาทุกอย่างคือกันเลยค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่หันมาเฮ็ดเกษตรตะกี้เคยนั่งเว้าอยู่กับอาเนาะค่ะเนาะนั่งเว้ากับแฟนเนาะว่าโอ้ยเฮาเฮ็ดจังไดเนาะเนาะเกษตรกรเนาะคือมา ปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็แล้วปลูกข้าวแล้วก็แล้วส่วนสิได้เก็บเกี่ยวก็ตั้งว่า5-6 เดือนนาปีเฮ็ดนาปังก็มันเฮ็ดหลายบ่ได้นาปังถึงมันจะได้หลายแต่ว่าเฮาเฮ็ด จำนวนหลายบ่ได้เพราะว่าด้วยที่น้ำเฮาบ่พอเต็มที่ก็ได้เฮ็ดผู้ละ4-5 ไร่ค่ะพี่น้องขายได้เงินก็50,000 60,000ทั้งปีก็ได้40,000 2-30,000ไปจังซี่ค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็เอาเงินตัวนั้นมาใส่ลงนาอีก บัดนี้ช่วงเฮาอันนี้แล้วก็ไปหารับจ้างก่อสร้างจังซี่นะคะพี่น้องพอได้มาใส่นำครอบครัวเนาะค่ะเนาะบัดพ่อหันมาพ้ออ้อยคั้นน้ำบัดที่นี่ก็เลย เป็นคนคิดที่แบบว่าคิดมุ่งมั่นอยู่ตลอดเลยค่ะพี่น้องบ่ยอมว่าสิปล่อยให้ตัวเอง เฮ็ดจังไดพ่อตัวนี้ฮู้ว่าเฮ็ดนาละมันไปบ่รอดแล้วเด้อก็ต้องหันมาเฮ็ดอาชีพใหม่หันมาเฮ็ดจังไดวะกูมีที่มีทานกูสิปลูกพืชตัวใดวะ ที่มันเฮ็ดเงินให้ได้ให้มันมีประโยชน์กับพื้นดินทุกอย่างสิก็ข้าวโพดก็ปลูกซั่วสิได้ออกตัดทีเดียวมันก็เบิดไหมค่ะตัดทีเดียวเอามาต้มไปเลาะขายอีกบัดนี้เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้ก็หันมาเฮ็ดเห็นเขาขายของออนไลน์มีเงินมีคำรวยหลาย ก็อยากเฮ็ดนำเขาเด้บัดพี่น้องก็ไปเฮ็ดแล้วพี่น้องก็ไปคือว่าก็โพสไปเลยเขาก็บ่มีทักษะมีความรู้เนาะมนุษย์แม่ผู้นึงก็คืออยากเฮ็ดที่แบบว่า เฮ็ดทุกอย่างที่ให้ ครอบครัวตัวเองมันอยู่รอดแม่ค่ะพี่น้องก็เลยว่า พ่อมาหันมาปลูกอ้อยคั้นน้ำแล้วก็มาเฮ็ด YouTube ลงช่อง YouTube ลูกค้าส่วนมากก็มานำช่อง YouTube ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะเด้อที่อุดหนุนจากไร่ธนาธรเข้าไปแม้แต่ล่องเขาจังสีเพิ่นก็สนใจนำอยากได้ไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวจังสีแม่ค่ะพี่น้องคือเฮา คิดที่เฮ็ดช่อง YouTube นี่เขาต้องให้ความรู้เขาไปนำเด้บ่แม่นเฮาสักแต่ว่าอยากลงไปขายซื่อๆบ่แม่นเด้ค่ะเฮาต้องมีความรู้ในตัวที่เฮาประสบเองเฮ็ดเอง ความรู้ของเฮาถ่ายทอดออกไป ผ่านสายตาทุกคนที่เพิ่นถืกใจถืกตาเฮาเห็นอ้อยเฮางามจังซี่เพิ่นก็ซื้อนำเฮานะคะพี่น้อง นี่คืออยากให้ทุกคนที่คิดจะเฮ็ดช่อง YouTube หรือว่าคิดอยากเปิดอีหยังของเจ้าของจังซี่ก็เป็นแรงบันดาลใจแม่ใหญ่ธนาธรค่ะคนเรียนจบป.6 เองค่ะบ่ได้เรียนสูงอีหยังดอกค่ะใส่แรงกายในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปเฮ็ดงานโรงงานก็ชั่วครั้งชั่วคราวเนาะค่ะเนาะตาอายุเฮายังน้อยเฮาก็เฮ็ดงานโรงงานพอเฒ่ามามันเข้าบ่ได้เด้ค่ะงานโรงงานก็ต้องได้เฮ็ดงานก่อสร้างเอาแรงแลกกายก็ได้เฮือนได้ซ่านย้อนก่อสร้างค่ะพี่น้องก็บ่ได้ว่าประมาทอาชีพทุกอาชีพก็ เฮ็ดให้เฮามีเงินมีคำได้คือกันคันเฮาเก็บจังซี่ก็เงินเฮือนหลังอยู่ซุมื้อก็เป็นเงินก่อสร้างล้วนๆค่ะไปเฮ็ดกับแฟนสองคนเนาะคนชาวไร่ชาวนาคือเฮากลับมาก็ มาเฮ็ดไร่ไถนาล่ะค่ะก็ได้วิชาอาชีพเจ้าของติดโตมาก็คือเฮ็ดก่อสร้างเฮาก็ได้เฮาไปเฮ็ดหลายๆปีมันก็ซึมซับเนาะค่ะบ่ว่าก่ออิฐฉาบปูนอีหยังก็เฮ็ดเป็นเบิดค่ะบ่แม่นว่าแม่ใหญ่ธนาธรไปเฮ็ดก่อสร้างสิเป็นตะเลเบอร์เด้ บ่ได้เป็นกรรมกรเด้ค่ะเด้อเป็นช่างปูนค่ะเป็นช่างปูนเพื่อที่จะ up ตัวเองให้ได้ค่าแรงหลายๆเพื่อที่จะได้มีเงินหลายๆมีแฮงก็เฮ็ดเอาจั่งซั้นแหมเป็นคนจั่งซั้นได้มีแฮงก็เฮ็ดเอา up ค่าแรงเฮ็ดจั่งใดกูสิได้เงินหลายกูสิมาเป็นตากรรมกรอยู่นี่บ่ได้เด้ค่าแรงสิมากินแต่ค่าแรงกรรมกรจั่งซี้บ่ก็เลยคิดต้องเฮ็ดบัดนี้เห็นเพิ่นเฮ็ดช่างปูนก็หัดก่ออิฐหัดก่ออิฐก็มาฉาบหัดมาฉาบก็มาจับเชื่อมคือเฮ็ดทุกอย่างที่เขาจะให้ค่าแรงช่างปูนไหมค่ะถึงเฮาสิเป็นแม่ยิงแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดได้เด้ก่ออิฐก่ออิฐมวลเบาก่ออิฐอีหยังเฮาก็เฮ็ดเป็นจังซี่แหมค่ะแบบว่าต้องฝึกฝนตัวเองขึ้นเรื่อยๆแม้แต่เฮ็ดเกษตรก็ต้องมาฝึกฝนตัวเองเฮ็ดจั่งใดเกษตรจะอยู่รอด เป็นคนจั่งซั้นเด้เนี่ยเนาะเฮ็ดจั่งใดเกษตรกรจะอยู่รอดก็ต้องคิดหาวิธีเอาแนวนั้นแนวนี้มาปลูกเมื่อตัวนี้ปลูกมาหลายอย่างแล้วค่ะมันไปบ่รอด บักม่วงหมากไม้หมากไหลออกปีละเทื่อออกหน่วยเทื่อนึงเบิดหน่วยก็ต้องท่าอีกปีต่อไปแต่ว่าอ้อยคั้นน้ำเนี่ย เฮามีขายได้ตลอดทั้งปีค่ะเพราะว่าเฮาปลูกเวียนเวียนเวียนไปมันขายได้เบิดปีเลยบัดนี้มันขายได้ตลอดทั้งปีเลยบัดนี้อ้อยคั้นน้ำขายท่อนพันธุ์ ขายท่อนพันธุ์แล้วก็มาขายน้ำขายน้ำกาว่าขายน้ำบ่หมดผู้ใดที่สนใจอยากปลูกหลายๆย่านตลาดตันก็เตะเขาโรงงานไปเลยจังซี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่อ้อยคั้นน้ำมันออกไปได้หลายทางลางคนก็ว่าตลาดสิบ่ล้นบ่ล้นตลาดตลาดสิบ่ตันบ่ ถึงตอนนั้นแม่ใหญ่ธนาธรก็ตอบบ่ได้ว่ามันสิตันหรือบ่ตันมันอาจสิบ่ตันหรือว่ามันอาจสิตันแต่ว่ามันแปรรูปได้เด้ค่ะ อ้อยคั้นน้ำมันแปรรูปได้มาเห็นน้ำตาลปึกมาเห็นนั่นคันเฮามีวิธีมีหัวคิดที่แบบว่าเอามาต่อยอดได้นะคะพี่น้องทุกคนก็เฮ็ดได้ค่ะทุกคนก็เฮ็ดได้ต่อยอดได้ค่ะจังตอนนี้แม่ใหญ่ธนาธรเฮ็ด ไร่ใส่นาเนาะค่ะเนาะบอกตรงๆเด้อค่ะเด้อว่าก็ขายครีมอันนี้คือกัน กำจัด กินเต้าแหมกินเต้าจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะมันเหื่อออกกินเต้าโตแห้งเฮาก็ต้องหาอันตัวนี้มาซอยเอนจอยเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนาธรขายเอนจอยผู้ใดซื้อท่อนพันธุ์อ้อยหรือว่าซื้อท่อนพันธุ์ข้าวอยากลองเอาไปใส่เบิ่ง59 บาทค่ะพี่น้องแม่ใหญ่ธนาธรก็เฮ็ดคือกันอันนี้ออนไลน์ขายทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างที่ให้มันได้เงินขึ้นมาค่ะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังที่ผิดกฎหมายเฮาบ่ได้ไปฆ่าคนเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดเพื่อให้ตัวเราอยู่รอดให้ครอบครัวเฮาอยู่รอดเห็นไหมคะพี่น้อง ก็เลยต้องเฮ็ดค่ะเฮ็ดแล้วก็มันพอมันได้เงินเฮาก็ต้องเฮ็ดเงินเฮามาจุนเจือมัน ถือว่ามันเป็นอาชีพสุจริตเฮาเลยนะคะเนาะแล้วก็เว้าได้เต็มปากเลยว่าแม่ใหญ่ธนาธรนี่ก็คือ เฮ็ด YouTube จนว่าตอนนี้ได้มาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเลยค่ะยูทูบเบอร์นี่หมายถึงว่ามีเงินเดือนเข้าจากช่อง YouTube นี่คือเอิ้นได้เต็มปากเลยว่าเป็นยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องบัดนี้มันก็มุ่งมั่นไปเลยพอได้เฮ็ดขึ้นมาสานขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้องย่างก้าวต่อไปถึงขั้นที่มันดีๆดีๆขึ้นเรื่อยเด้ค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ด ปุ๊บแล้วก็เซาเฮ็ดมันสิบ่ประสบความสำเร็จ คือจังคอนเทนต์ดีว่าคอนเทนต์ดีเขียนแคปชั่นอย่างดีอย่างงามอู้เป็นตะเบิงเป็นตะเบิงผู้ใดก็ลังเขามาเบิงเขาลังเขามาเบิงอันนั้นดีบ่ทอเฮาเฮ็ดสม่ำเสมอเด้อค่ะพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดสม่ำเสมอลงคลิปสม่ำเสมอจังซี่มันก็สิมีคนเบิงพ่อเขาติดตามเฮาแล้วเขาก็อยากเบิงอยากเบิงในชีวิตของเฮาเด้ แม่นบ่ค่ะในชีวิตการนำเสนออีหยังจังสันจังซี่นะคะพี่น้องฝากถึงผู้ใดที่เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่เด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่ง เมืองแม่ใหญ่ธนาธรแล้วก็แบบว่าแม่ใหญ่ธนาธรก็บ่ได้ว่าจบสูงกะโหลกกะลาเว้าอีสานปกๆเป็นโนเนมเลยหั่นนะแต่ว่าก็ได้ความแบบว่าต้อนรับจากประชาชนทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกที่เขามาเบิ่งในสไตล์ของแม่ใหญ่ธนาธรขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนาธรก็อยู่นำทุ่งไฮ่ทุ่งนาแบบนี้แหละค่ะอย่างมีความสุขค่ะ เพราะว่าเฮาเก็บความสุขเฮาไปเฮาเห็นฮวงข้าวเฮาเฮาเห็นผลิตภัณฑ์เฮาเฮาเห็นป่าอ้อยของเฮาค่ะพี่น้องพี่น้องสิเบิ่ง ทางพุ่นก็จะเป็น ป่าอ้อยค่ะ หลังบ้านพุ่นแล้วก็จะเป็นป่าอ้อย ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าวทางพุ่นทางปลายนาเฮาก็มันยังเป็นข้าวใหญ่อยู่เนาะค่ะข้าวกข6ค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้เกี่ยวกำลังสีม่านเองเตงเอิงเติงอยู่ตอนนี้ก็ได้ย่างลงไปเบิ่งเนาะค่ะ ความสุขของเฮาก็อยู่นำจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาจงใส่ เฮาจงมองหา มองดูพื้นที่ของเฮาล่ะค่ะเฮาคิด ทุกคนมีสมองอันชาญฉลาดทุกคนค่ะพี่น้องคิดว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะกูสิปลูกหยังเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ ถามว่าเรื่องอ้อยคั้นน้ำให้ถามตัวเองว่าบ้านเจ้ามีคนปลูกหรือไป บ้านเจ้ามีคนเฮ็ดหรือไป ในอำเภอเจ้าในตำบลเจ้ามีคนเฮ็ดหรือไปคันบ่มีเจ้าฟ้าวเฮ็ดค่ะพี่น้องเจ้าฟ้าวเฮ็ดพ่อน้ำอ้อยอย่าบอกเลยว่ามันจะขายได้ด้วยตัวของมันเอง บ่ต้องว่าต้องเอาไปปรุงแต่งเป็นน้ำหวานจากธรรมชาติมีประโยชน์เป็นยา เป็นยาให้คิดว่าแค่นี้ค่ะคันเฮาบ่ลงมือเฮ็ด มีแต่แนมเขา มีแต่เบิ่งเขา เฮาสิบ่ประสบความสำเร็จเด้อค่ะ เฮาต้องเฮ็ดไปนำ ไปนำศึกษาไปนำมันแม่นบ่นอ เขาว่าอันนั้นอันนี้มันดี ลองแม่มันสุอย่าง ลองปลูกแม่มันสุอย่าง อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี คันมันมีขี้ดินนะปลูกมันลงไป หนีบมันลงไปค่ะพี่น้อง ออนไลน์มันมีประโยชน์ ขายของฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ แป้งเอนจอยเด้อ แป้งระงับกลิ่นกาย กล้องข่อยก็สิล่มเนาะ แป้งระงับกลิ่นกายนะคะ แม่ใหญ่ธนาธรก็ต้องใช้ เพราะว่าเฮาอยู่กับแดด อยู่กับท่งกับท่าค่ะ มันต้องมีแหละ กลิ่นโตไม่ยิ่งทุกคนกะนี่สนใจกะสั่งนำแม่ใหญ่ธนาธรได้เด้อค่ะเด้อ 59 บาท แป้งเอนจอย แป้งระงับกลิ่นกาย อาบน้ำแล้วก็ทาทาค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังกะกลิ่นโตบ่มีเนาะค่ะเนาะ เห็นว่าผู้ฮ้าย เห็นว่าคนอยู่นำท่งนำท่ากะอย่าสิปล่อยให้เจ้าของเหม็นเด้อค่ะเด้อ ติดต่อมาได้ ถามมาได้ หรือว่าอยากเอาไปทดลองใช้ก็ได้ค่ะพี่น้อง แป้งเอนจอยแม่ใหญ่ธนาธรก็ขายในเฟซ ช่องนี้ก็ขายคือกันละ ขอให้ได้เงินเอาซุอย่างค่ะ แม่ใหญ่ธนาธร ข้าวก็สิได้พอเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อยากได้ท่อนพันธุ์ อยากได้พันธุ์อ้อยจังซี่กะ ให้ตากก่อนเด้อค่ะเด้อ ตากแล้วคิดว่าสิก็บอกว่าราคาเท่าใดเท่าใดก็จังสิเว้าอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ใหญ่ธนาธรก็เว้ามาล่ามจามจ่ายไปที่ไปทั่วแล้วค่ะ ทนฟังจักหน่อย <laughs> เด้อค่ะเด้อ ทนฟังความคิดแม่ใหญ่ธนาธรเป็นมาจังใด เป็นแบบคร่าวๆค่ะ ในเรื่องแม่ใหญ่ธร แต่ในตอนนี้มีหลายอย่างหลายแนวที่อยากให้เว้าให้ฟังหลายเด้อค่ะพี่น้อง เรื่องกับความลี้ลับ เรื่องกับเส้น เรื่องกับอีหยังที่แบบว่าสิ่งที่เฮามองบ่เห็นจังซี่ ก็อยากจะเปิดอีกช่องหนึ่งอยู่ เพื่อว่าจะได้ถ่าย จะได้เอาเว้าให้ฟังเรื่องจังซี่นะคะ เรื่องที่เฮาแนมบ่เห็น เรื่องอีหยังจังซี่นะคะ เพราะว่าถ้าเอามาลงช่องนี้ก็สิเหมือนนึ่งพึ่งผืนเนาะค่ะเนาะ จักว่าเกษตร จักว่านู่นนี่นั่นอีหยังจังซี่ค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับไอ้ร่างทรง เกี่ยวกับอันพ่อจ้ำปู่ตาบ้านอีหยังจังซี่ค่ะ คือประสบการณ์ของแม่ใหญ่ธนาธรโดยตรง บ่ได้ไปเอาของผู้ใดเด้อค่ะเด้อ ว่าชีวิต คันผู้ใดอยากฟัง อยากรู้อีหยังหลายๆ เกี่ยวกับแม่ใหญ่ธนาธรตัวนี้ก็คอมเมนต์มา อยากรู้บ่ หรือบ่อยากรู้จังซี่นะ ว่าสิเอาแนวมีประโยชน์ที่ทุกคนในโลกนี้แบบว่าใช้วิจารณญาณในการชมแล้วมันเรื่องลี้ลับ เรื่องที่แบบว่าลางคนก็บ่เชื่อจังซี่นะ ก็อยากถ่ายทอดให้ฟัง แต่ก็บ่อยากเอามาลงช่องนี้ให้มันตีกัน มันนึ่งพึ่งพืชกับการเกษตรค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามเกษตรมือทำไร่ธนาธร โฆษณาเข้าก็อย่ากดข้ามเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่ธนาธร คนอีสานบ่ปกปก เรียนจบ ป.6 การศึกษาก็บ่สูง แต่ว่าไอ้ทฤษฎีบ่หลาย แต่ว่าปฏิบัติล้วนๆ ได้จากการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างของการเกษตร รู้จริง รู้ตามที่บอก บอกตามที่ตัวเองรู้ ประสบตัวเองมานี่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย